สาวหัวแบะ สัมผัสสยอง ผมทำงานเป็นช่างอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นอู่ชื่อดัง ถ้าเป็นคนภายในจังหวัดไม่มีทางที่จะไม่รู้จัก อู่ที่ผมทำงานอยู่นั้นนอกจากจะรับซ่อมรับเปลี่ยนอะไหล่อุปกรณ์รถยนต์ต่างๆตรวจเช็คสภาพรถซ่อมบำรุง ยังมีบริการรับซื้อขายรถมือสองด้วย ซึ่งกิจการของอู่ก็ได้รับความนิยม จนเถ้าแก่ขยับขยายสาขาออกไปได้ถึงสามแห่ง ในแผนกซ่อมของผมมีคนทำงานอยู่สี่คน มีผมพี่เดพี่โจและพี่ชัย ซึ่งผมเป็นคนอายุน้อยที่สุด พวกเราสนิทกันมากเรียกได้ว่าลุยไหนลุยนั่นไปไหนไปกัน มีอะไรก็มักช่วยเหลือกันอยู่เสมอ เวลาที่มีคนในแผนกทำอะไรพลาดก็จะช่วยกันปิดช่วยกันแก้ไขเพราะไม่อยากให้มีใครโดนเถ้าแก่ดุหรือหักเงินเดือน เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันเริ่มต้นขึ้นจากวันหยุดยาวหนึ่งอาทิตย์ เถ้าแก่เห็นว่าพวกเราได้ทำงานกันอย่างแข็งขัน ในช่วงวันหยุดเลยให้พวกเรายืมรถตู้ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยที่ออกค่าน้ำมันให้ ผมกับพี่ชายพี่เดก็คุยกันว่า พวกเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนดีตามประสาหนุ่มโสดสี่คน ซึ่งพี่โจ้ได้เสนอให้เราไปเที่ยวที่หมู่บ้านหมู่กู่เป็นหมู่บ้านของชาวเขาที่อยู่ไกลออกไปทางภาคเหนือ มีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของพี่โจ้เคยไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปเอาไว้ ในภาพถ่ายมีการทำนาแบบขั้นบันได มีไร่กะหล่ำปลี สวนสตรอเบอรี่สวนองุ่นสาลีและหมู่บ้านวัฒนธรรม มันดูเหมือนกับเป็นภาพวาดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่เป็นที่นิยมมากนักเลยทำให้คนไปน้อย แถมบรรยากาศดีเพราะมีสายหมอกปกคลุมไปทั่ว ถ้าถ่ายรูปออกมามันต้องสวยแน่ๆทุกคนในกลุ่มดูจะสนใจที่จะไปเที่ยวที่หมู่บ้านหมู่กู่กันเป็นพิเศษ เพราะสิ่งดึงดูดชายหนุ่มโสดทั้งสี่คน มันไม่ได้มีแค่ธรรมชาติและบรรยากาศสุขสงบ ในภาพถ่ายนั้นยังมีภาพของสาวชาวพื้นเมืองกำลังเก็บกะหล่ำปลีอยู่ โอ้ยคนที่นั่นโคตรน่ารักเลยว่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มผิวก็ขาว ไปจีบสาวดอยกันดีกว่าเพื่อน โจพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา เออเออก็น่าไปนะ สรุปเราไปเที่ยวที่นั่นกัน ใช่เอ่ยขึ้นมา จากนั้นมันก็มาสะกิดบอกผมชวนให้ผมเห็นด้วย ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เพราะถึงยังไงผมก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่ดี พวกเรานัดกันในตอนเช้า พี่โจเป็นคนขับรถ พวกเราจัดแจงเก็บข้าวของขึ้นรถตู้แล้วขับออกไปจากตัวเมืองกันตั้งแต่ไกลโห เพราะไม่รู้ว่าจะขับไปถึงหมู่บ้านมูกูที่ว่านั้นเมื่อไหร่ ประกอบกับพี่โจไม่ได้ชำนาญทางในการขับขึ้นเขาด้วย พวกเราคิดว่าออกกันตั้งแต่เช้าเพื่อเผื่อเวลาไปเลยน่าจะดีกว่า ซึ่งพอขับออกจากตัวเมืองได้ถนนก็โล่งสะดวก ขับรถไปกันอยู่ครึ่งค่อนวันก็เริ่มเข้าสู่เขตภูเขา เส้นทางขึ้นเขาแม้ใน จี พี เอส จะระบุว่าไม่ไกลมากนัก แต่พอขับรถมาจริงๆก็ต้องใช้เวลามาก เพราะเส้นทางจะเป็นโค้งคดเคี้ยวไปมา แถมพี่โจก็ไม่ค่อยชินทางต้องขับขึ้นไปทีละนิด ทำเอาพวกเราลุ้นจนตัวเกร็งอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายพวกเราก็มาถึงหมู่บ้านมูกู่ก่อนฟ้าจะมืด ที่หมู่บ้านมีโฮมสเตย์เล็กๆที่ผมขอไม่ระบุชื่อ ภายในโฮมสเตย์เป็นบ้านพักขนาดกลางประมาณสี่หลัง ทำขึ้นมาจากไม้ไผ่สานขึ้นรูปเป็นผนัง มุงหลังคาด้วยใบจากมีเตียงแคร่ไม้ไผ่ปูด้วยฟูก ในแต่ละห้องมีโคมตะเกียงให้แสงสว่าง พัดลมห้องละหนึ่งตัว พวกเราได้สัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติกันอย่างเต็มที่ คืนนั้นพวกเรานอนพักกันที่นั่น มันเป็นค่ำคืนให้ความรู้สึกสงบอย่างประหลาด พวกเราหลับสบายกันจนถึงเช้า ทั้งที่การนอนแปลกที่ควรจะนอนหลับไม่สนิท แต่พวกเราก็หลับได้สบายมาก ตอนเช้าพวกเราไปเดินเที่ยวในตลาดของหมู่บ้านเพื่อหาอะไรกินกัน ชาวพื้นเมืองที่นี่ยิ้มเก่งใจดี พอเห็นว่าพวกเราเป็นนักท่องเที่ยวก็มักจะให้ลองชิมอาหารแปลกๆแถมนั่นแถมนี้ให้จนเกรงใจ ที่ท้ายตลาดมีศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ชื่อว่าศาลปู่ตา พวกเราแวะไปไหว้ที่ศาลก่อนจะไปเที่ยวกันต่อที่น้ำตกท้ายเขา น้ำตกที่ว่านั้น จากที่ชนพื้นเมืองบอก มันเป็นน้ำตกสายเล็กๆที่ไหลลงมาจากยอดภูสูงลึกเข้าไปในป่า ซึ่งต้องเดินเท้าเข้าไปตามทางสายเล็กๆแต่ไม่มีสัตว์อะไรที่เป็นอันตราย พวกเราทั้งสี่คนเดินเรียงแถวกันไปตามเส้นทางนั้น ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ไปถึงน้ำตกท่ามกลางไอหมอก ระดับน้ำที่ลึกที่สุดก็เพียงเข่า พวกเราถอดรองเท้าลงไปเล่นน้ำเหมือนกับเด็กๆจนกระทั่งพี่ชายมองเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังโคนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมน้ำตก แกเลยทำมือจูบปากให้พวกเราเงียบ แล้วกวักมือชี้ให้พวกเราดูสิ่งที่แกเห็น โคตรขาวเลยว่ะ พี่โจอุทานออกมา เมื่อเห็นว่าที่พี่ชัยชี้ให้ดูนั้นคือหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านกำลังสวมผ้าถุงอาบน้ำอยู่หลังโคนต้นไม้ใหญ่ ดูท่าทางเธอจะไม่ได้รู้ถึงการมาของพวกเราทั้งสี่คน หน้าชะมัด พี่เดหลุดปากพูดออกมา ซึ่งผมคิดว่าคงเป็นคำพูดล้อเล่น แถวนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยไม่มีใครรู้หรอก จัดเลยไหม แต่น้ำเสียงของพี่เดฟังดูจริงจัง ส่วนพี่โจกับพี่ชายก็พยักหน้ารู้กัน มึงเอาด้วยไหม พี่เดหันมาถามผม ไม่เอาพี่อย่าเลย ผมพยายามร้องห้ามพวกเขา ถ้าไม่เอามึงก็ดูต้นทาง พี่เดพูดแล้วพยักหน้าให้อีกสองคนที่รออยู่ ผมพยายามวิ่งไปขวางทั้งสามคน พร้อมกับตะโกนเรียกให้หญิงสาวคนนั้นหนีไป แต่ด้วยความที่ผมตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม เลยถูกพี่โจจับกดลงพื้นเพราะสู้แรงไม่ได้ พอหญิงสาวคนนั้นรู้ตัวกำลังจะหนีก็ถูกพี่เดจับแขนเอาไว้ก่อน แล้วพี่ชายก็เริ่มลงมือเป็นคนแรก เธอพยายามทั้งดิ้นทั้งกัดแต่ก็สู้แรงพวกเขาไม่ได้ ถึงแม้ผมจะไม่เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า แต่ผมก็ได้ยินเสียงของเธอคนนั้นร้องไห้ดังออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่อย่างชัดเจน เสียงของเธอฟังดูเจ็บปวดและทรมานมาก แต่ผมก็ช่วยเธอไม่ได้ หลังจากทั้งสามคนเวียนกันขืนใจเธอจนเสร็จ พวกเขาก็บอกกับเธอว่าห้ามบอกใคร แต่ด้วยความโกรธแค้นและบอบช้ำทำให้เธอพูดออกมาว่า
กูจะบอกทุกคน ไอ้พวกชั่ว คนต่างถิ่นอย่างพวกมึง กูขอสาปแช่งให้ตกนรกหมกไหม กูจะฆ่าพวกมึงให้ตายทั้งหมด
เธอร้องตะโกนเค้นเสียงออกมา ทั้งๆที่น้ำตาไหลอาบแก้ม จากนั้นเธอก็ฉวยโอกาสวิ่งไปหยิบมีดเล่มเล็กๆที่ซุกเอาไว้ที่โคนต้นไม้ แล้ววิ่งเข้าใส่ทั้งสามคนจนเกิดการชุลมุนต่อสู้กัน ผมเห็นชายแย่งมีดในมือเธอออกมาได้ ส่วนโจต่อยที่ท้องของเธอเต็มแรงจนหญิงสาวทรุดลงกับพื้น แม่งปล่อยไม่ได้แล้วว่ะ ไม่งั้นมันเอาไปฟ้องคนอื่นแน่ พี่เดหยิบเอาหินในน้ำตกก้อนขนาดลูกโบลิ่งทุ่มใส่ที่หัว จนเธอหงายหลังลงไปในน้ำตก เลือดแดงฉานไหลอาบไปตามสายน้ำ เท่านั้นไม่พอ พวกเขายกหินก้อนนั้นกระหน่ำทุบลงไปที่หัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหัวบุบยุบเข้าไป พร้อมกับเลือดที่ไหลทะลักจนผืนน้ำแทบจะถูกย้อมเป็นสีแดง พี่เดพี่เดทำอะไรเนี่ยทำแบบนั้นกับเธอทำไม ผมตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนร้องเสียงหลง ก็มันจะไปพูดเรื่องที่เราทำกับมัน กูก็เลยต้องทำแบบนี้ เอายังไงกับมันดี พี่โจพูด อืม ถ้าใครปากโป้งนะโดนจับกันหมดนี่แหละ ส่วนมึงถ้าบอกใครแล้วกูหรือพวกกูโดนจับ กูสามคนก็จะบอกว่ามึงร่วมทำกับพวกกูด้วย พี่โจขู่ไม่ให้ผมพูด พวกเขาทั้งสามคนแบกร่างของหญิงสาวที่ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อโยนเข้าไปในป่าที่เป็นแอ่งลึกข้างน้ำตก เอากิ่งไม้ใบไม้โยนลงไปถมจนมองไม่เห็นศพ แล้วพวกเราก็เดินกลับมาที่โรงแรมโดยไม่ได้พูดคุยอะไรกัน พวกเราเช็คเอาท์กันในคืนนั้นเลย แล้วขับรถกลับตัวเมือง หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์ ไม่มีข่าวของหญิงสาวคนนั้นปรากฏในหน้าจอทีวีเลยสักนิด พวกตำรวจหรือชาวบ้านพื้นเมืองคงยังไม่เจอศพ หรืออาจจะเจอแล้วแต่ไม่ได้เป็นข่าว ถึงจะยังไงก็ช่าง บรรยากาศในกลุ่มของพวกเรามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พี่เดย์พี่โจพี่ชัยพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่สำหรับผมมันรู้สึกว่าเป็นตราบาปไปชั่วชีวิตที่ช่วยเธอไว้ไม่ได้ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ที่แผนกของผมกำลังซ่อมช่วงล่างของรถมือสองที่ได้รับเข้ามาใหม่ พี่เดมุดเข้าไปใต้ท้องรถเพื่อตรวจเช็คสภาพเพลา แต่ในขณะที่เขากำลังตรวจเช็คอยู่นั้น อยู่ๆรถทั้งคันก็ร่วงลงมากระแทกพื้นอย่างแรง ล้อรถเปลือยๆที่ไม่มียาง จมกระแทกลงบนใบหน้าของเขาจนแหลกเละ เลือดสาดกระจายเต็มพื้น ภาพของหญิงสาวคนนั้นที่ถูกทุบหัวจนยุบแวบเข้ามาในหัวผมแทบจะทันที ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน มันทำให้ผมถึงกับขนลุกซู่ เย็นวันนั้นพวกเราไปช่วยงานศพพี่เดที่วัด พี่โจเล่าให้ผมฟังว่า เดมันบ่นมาหลายวันแล้วว่า มันเห็นผู้หญิงคนนั้นที่มันทุบหัวแบะ เธอมาหาในร่างเปลือยเปล่าทุกคืน ตั้งแต่วันที่กลับจากหมู่บ้านหมู่กู่ ในตอนแรกพี่โจคิดว่าเดมันคงหลอนภาพติดตาเพราะมันเป็นคนลงมือฆ่า แต่เปล่าเลยพี่เดมันเห็นจริงๆแล้วตอนนี้คนที่เห็นหญิงสาวร่างเปลือยหัวแบะคนต่อมา ก็กลายเป็นพี่โจ เพราะเขารู้ว่าเขาจะเป็นรายต่อไป เขาก็สวดมนต์อยู่ทั้งคืน แต่วิญญาณผู้หญิงคนนั้นก็ยืนมองแล้วหัวเราะพร้อมกับฟองน้ำลายที่มีเลือดปนอยู่เปรอะยิ้มออกมาจากปาก ในตอนนั้นพี่โจทั้งกลัวทั้งหวาดระแวงว่าตัวเองจะตายเป็นรายต่อไป เพราะมันไม่ได้เห็นแค่ผู้หญิงหัวแบะ แต่มันเห็นพี่เดที่มีสภาพหัวแบะกำลังกวักมือเรียกมันอยู่ที่ด้านหลังผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับขยับปากที่เหลือเพียงครึ่งเดียวร้องเรียกให้มาอยู่ด้วยกัน ผมกับพี่ชายพยายามปลอบพี่โจ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในวันต่อมาพี่โจไม่ได้มาทำงาน วันถัดไปก็ไม่มาอีก แถมพี่ชายก็ไม่ได้มาด้วยเหมือนกัน ด้วยความเป็นห่วงหลังเลิกงาน ผมจึงแวะไปหาพี่โจที่หอพักของมันก่อน จนได้รู้ว่าพี่โจโดดลงมาจากตึกชั้นสี่ในสภาพเอาหัวลงกระแทกพื้น กะโหลกของเขายุบเข้าไปพร้อมกับเนื้อสมองที่ไหลออกมา เลือดทะลักเปลือไปทั่ว จากที่รู้จากปากของคนในหอพักเขาบอกว่า เห็นพี่โจมันมีอาการเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง พยายามที่จะวิ่งหนี ปากของเขาพูดซ้ำๆว่า กูขอโทษ กูขอโทษ ในตอนที่วิ่งหนีขึ้นบันไดบนชั้นสี่แล้วกระโดดทิ้งตัวลงมา จากสภาพใบหน้าที่เห็นไม่ได้แสดงออกมาว่าเขาอยากตายเลยสักนิด แต่ใบหน้ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัว ผมรีบโทรไปบอกเรื่องนี้กับพี่ชายเพื่อจะได้มาช่วยงานศพของพี่โจ แต่สิ่งที่พี่ชายพูดกับผมคือ เมื่อคืนนี้พี่โจมันมาหาพี่ชายมาในสภาพหัวแบะสมองไหลเยิ้ม ชี้ไม้ชี้มือมาที่พี่ชายแล้วพูดว่า นั่นไง คนนั้น ส่วนคนที่เดินตามหลังพี่โจมาคือพี่เดย์ เขาพยายามกวักมือเรียกพี่โจ แล้วก็มีผู้หญิงหัวแบะที่มองพี่ชายแล้วหัวเราะ ถึงแม้พี่ชายจะล็อกประตูบ้านอย่างแน่นหนาแต่ก็ยังมีเสียงเดินของผีทั้งสามตน เดินวนไปมาอยู่รอบบ้านตลอดเวลา จนเขากลัวแทบจะเป็นบ้าก็เลยไม่ได้มาทำงาน พอวางสายไปผมก็รีบไปหาพี่ชัยที่บ้าน กว่าจะไปถึงก็เริ่มค่ำแล้ว พอเปิดประตูเข้าไปภายในบ้านของพี่ชัย สิ่งที่ผมเห็นคือ ภาพของหญิงสาวเปลือยหัวแบะ กำลังเอาก้อนหินทุบลงบนหัวของพี่ชาย โดยมีพี่โจกับพี่เดย์จับแขนทั้งสองข้างของพี่ชัยไว้ เสียงร้องของพี่ชายดังปนไปกับเสียงหัวเราะของผีผู้หญิง ทำให้ผมถึงกับหน้าซีดเผือดแขนขาอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้น ผมรีบถอยออกมาคลานหนีออกจากบ้านของพี่ชาย แต่ขยับมาได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวกระซิบที่ข้างหู
กูไม่ทำอะไรมึงหรอก กูรู้มึงพยายามแล้ว
เธอพูดแบบนั้นก่อนที่จะหายไป หลังจากวันนั้น ผมก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น พี่เดย์พี่โจและพี่ชาย ถึงผมจะไม่เห็นผีผู้หญิงคนนั้นอีกแต่ผมก็ยังคงมองเห็นผีรุ่นพี่ทั้งสามคน ที่ยังคงร้องบอกว่าให้ผมไปอยู่ด้วยอย่าทิ้งกัน ไม่ว่าผมจะทำบุญไปให้เท่าไหร่ พวกเขาก็ไม่ยอมหายไป เหมือนกับว่าทั้งสามยังคงรออยู่อย่างนั้นจนกว่าผมจะตายในสักวันหนึ่ง แต่ผมก็พยายามทำเป็นไม่เห็นพวกเขา เพราะยังไงชีวิตผมก็ต้องเดินต่อไป หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง